นี่จ้ะใส่บักพริกลงไปเด้อ แล้วแล้วก็จั่งตามด้วยหมูแล้วก็น้ำ ใส่หมูลงไปจ้ะเดี๋ยวเราสิมาคั่วกันนะจ้ะว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่ ใส่ปลาร้าด้วยจ้ะสองทัพพี เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะ เพื่อสิให้หม้อบ่ไหม้จ้ะให้น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งก็คือแก้วแก้วกาแฟเฮาอะจ้ะคั่วไปเรื่อยๆเด้อจ้ะคั่วไปเรื่อยๆจนกว่าหมูสิสุกแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไป ให้มีกลิ่นหอมของใบมะกรูดแม่จ้ะ เราก็ใส่ลงไป หลังจากนั้นเติมน้ำลงไปอีกแก้วหนึ่งเด้อจ้ะ คั่วจนน้ำแห้งจ้ะคั่วไปเรื่อยๆค่ะ ใส่ใส่เกลือลงไปเด้อจ้ะใส่เกลือลงไปส่ำนี้เด้อจ้ะ บ่ต้องใส่หลาย เด้อจ้ะ ใส่น้ำปลาลงไปเด้อจ้ะสามช้อนโต๊ะ ใส่หอมลงไปเด้อจ้ะ เพราะว่าอั่นพ่อบ้านว่าอย่าคั่วแต่หมูโลนๆหลายอย่ากินอันอันมันมีผักจักหน่อยก็เลย บ่ต้องบ่ต้องมีน้ำเอาเป็นคั่วเอาว่าซั้นก็เลยเฮ็ดแบบนี้ให้จ้ะ ตามด้วยอั่น ตามด้วยตะไคร้ซอยน้อยๆจ้าบ่หลาย แล้วก็ แล้วก็ตามด้วยผักอีตู่จ้ะ แล้วก็คนคนใส่กัน ให้มันเข้ากันแล้วก็ห้านาทีก็ปิดเตาได้เลยจ้ะแล้วก็จ้ะ นี่แหละจ้าเสร็จแล้วจ้าจะแกงคั่วเฮา แซ่บหอมจ้าตามสูตรเป๊ะๆแซ่บจ้าเพราะว่าพ่อบ้านบ่มักอันใดมีน้ำหลายๆแล้วบ่มักแกงอ่อมฝรั่งเนาะกินได้แต่จั่งซี้